โอ๊ย เบาๆดิ หน้าฉันทนแรงแบบนี้ได้ที่ไหนล่ะ
ขอโทษนะคะ ถ้ามือหนักไปบอกได้นะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว นวดต่อเถอะ
เออพี่คะ
นี่เธอ ยังไงเนี่ย ฉันต้องการความเงียบ เอ๊ะ หยุดทำไม ถ้าเธอไม่อยากนวดเปลี่ยนคนอื่นมา นวดนวดหยุดหยุดพูดมากอยู่นั่นแหละ
ขอโทษค่ะ ฉันผิดเองค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร แล้วก็ใครใช้ให้เธอมาเรียกฉันว่าพี่เนี่ย ฐานะตัวเองไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เป็นได้แค่พนักงานนวด
เออพี่คะ คุณลูกค้าคะ
เอ๊ะ เธอนี่ยังไงเนี่ย
เอ่อนั่นนะคะ
ฮัลโหลค่ะบอส ไม่ใช่นะคะบอส บอส บอสคะ
นี่คุณ โทรศัพท์ดังไม่รู้จักเรียกฉันเหรอ หูหนวกหรือไง
พี่คะ ฉันพยายามบอกพี่ทั้งสองครั้งแล้วนะคะ พี่ให้ฉันพูดบ้างหรือเปล่าอะนอกจากจะด่ากับดูถูกฉันอะคุณให้โอกาสฉันพูดบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณสูงส่งกว่าคนอื่น ก็อย่ามาที่นี่เลยค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับ ถึงฉันจะเป็นแค่พนักงานที่บริการคุณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฐานะคุณจะสูงส่งและฉันจะต่ำต้อย เพียงแต่ลูกค้าที่เราบริการไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณเข้าใจและเคารพคนอื่นมากกว่านี้ คุณก็คงไม่ถูกปฏิบัติแบบนี้ใช่ไหมคะ